สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูฟิล์มแล้วก็
คุณครูนิ่มค่ะ
ค่ะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอะไรกันนะ
หน่วยความปลอดภัยค่ะ
ให้เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ สัปดาห์นี้
สัปดาห์นี้
เราเรียนหน่วย
เราเรียนหน่วย
ความปลอดภัย
ความปลอดภัย
เรื่อง
เรื่อง
ความปลอดภัยจากการเล่น
ความปลอดภัยจากการเล่น
เอ๊ะ เล่นยังไงนะเราถึงจะปลอดภัย มาดูของเล่นที่คุณครูเตรียมไว้กันค่ะ ครูฟิล์มเตรียม บล็อกไว้นะคะ เราจะมาดูวิธีการเล่นกันว่าเล่นยังไง แล้วก็ การเล่นแบบไหนที่ไม่ควรทำนะคะ ของครูฟิล์มนะคะ จะเป็นบล็อก เราก็จะเอามาต่อกันแบบนี้ค่ะ หรืออีกอย่างเขาเรียกว่าเลโก้นะคะ แบบนี้เลย ต่อแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เราจะมานั่งเล่นแล้วก็ต่อกันแบบนี้ เป็นรูปต่างๆค่ะ แต่ สิ่งที่ไม่ควรทำนะคะ อันนี้ครูฟิล์มแสดงให้ดูเฉยๆนะ เด็กๆห้ามทำตามนะคะ นี่ เราเล่นอยู่แบบนี้ โอ้ย ทำอย่างนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้ คุณครูฟิล์มขอโทษด้วยนะคะ
ค่ะ
ทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ เด็กๆ เราจะต้องนั่งเล่น อย่างเป็นระเบียบนะคะ นั่งเล่นให้เรียบร้อย แบบนี้เลยค่ะ มาดูของเล่นนอกจาก บล็อกแล้ว มีอะไรอีกบ้างมาดูกันค่ะ แทนแทนแทน คืออะไรนะ อะไรคะ
ตุ๊กตาหมีค่ะ
ตุ๊กตาหมี ที่บ้านใครมีตุ๊กตาหมีบ้างยกมือขึ้นค่ะ ต่อไปค่ะ
ของเล่นค่ะ
ของเล่น ของเล่นต่างๆมากมายเลย ต่อไป
ไม้บล็อกค่ะ
ไม้บล็อกนะคะ มีไม้บล็อกนะคะ ต่อไป
ลูกฟุตบอลค่ะ
ลูกฟุตบอล เราเอามาไว้ เตะบอลที่สนามก็ได้นะคะ หรือว่าทำกิจกรรมอย่างอื่น อย่างเช่น เอามาทำอะไรดีนะ เอาลูกบอลมาเล่นกิจกรรมกลางแจ้งก็ได้ มาต่อไป สิ่งที่ไม่ควรเล่นเลยนะคะ สิ่งที่ไม่ควรเล่นเลย อย่างเช่น
คัตเตอร์ค่ะ
คัตเตอร์นะคะ เป็นของที่ มีคม ใช่ ไม่ควรเล่นเลยนะคะ ต่อไปค่ะ
มีดค่ะ
มีดนะคะ มันจะอยู่ตรงไหนนะมีด อยู่ตรงไหนของบ้านคะ
อยู่ตรงห้องครัวค่ะ
ใช่ เราต้องระมัดระวังนะคะ ต่อไป
ต่อไปกรรไกรค่ะ
ต่อไปกรรไกรนะคะ กรรไกรก็เป็นของแหลมคม เราห้ามเล่นเป็นเด็ดขาดเลย ต่อไปค่ะ
สายไฟค่ะ
สายไฟหรือว่าปลั๊กไฟนั่นเอง เราก็ไม่ควรเล่นนะคะ ไม่ควรนำมาเล่นเลย เด็กๆได้เตรียมของเล่นไว้กันไหมเอ่ย ของเล่นเด็กๆได้เตรียมไว้ไหมคะ ให้เด็กๆบอกคุณครู แล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะคะว่าของเล่นของเด็กๆชิ้นนั้น เด็กๆเอามาเล่นอย่างไรนะคะ แล้วมีวิธีการเล่นอย่างไร แล้วไม่ควรเล่นแบบไหนนะคะ ให้เด็กๆบอกคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าบอกผู้ปกครองที่อยู่ข้างๆนะคะว่าตัวเองเล่นของเล่นแบบไหน แล้วแบบไหนที่ไม่ควรเล่นนะคะ ต่อไป วันนี้ครูฟิล์มก็ จะพาคุณครูนิ่มแล้วก็พาเด็กๆมาทำรถของเล่นกันค่ะ โดยรถของเล่นของเราจะทำจากอะไรคะ
ทำจากลังค่ะ
ทำจากลังกระดาษ เด็กๆเตรียมไว้หรือยังเอ่ย นี่ลังกระดาษของเรานะคะ จะเป็นแบบนี้เลย วิธีการทำแบบไหนคะ เราจะ ตัดนะคะ นี่ ตอนแรกจะมีกล่องลังที่ปิดฝาได้แบบนี้ใช่ไหม เราจะตัดออกค่ะ ฝั่งนี้เราจะตัดออกทั้งหมดเลยใช่ไหมคะคุณครูนุ่มนิ่ม
ใช่ค่ะ ตัดออกทั้ง4ด้านเลยค่ะเด็ก
โอเคค่ะ แล้วฝั่งนี้ล่ะคะ
ๆ ตัดออก3ด้านค่ะ จะเหลือไว้ตรงนี้ค่ะ
จะเหลือไว้เพียงด้านเดียวก็คือตรงนี้นะคะ
ใช่
ต่อไปเราจะทำยังไงคะ เมื่อเราตัดออกเสร็จแล้ว นี่ของคุณครูตัดออกเสร็จแล้วนะคะ แบบนี้ ต่อไปเราจะตัดแบบไหนนะ ครูฟิล์มขออนุญาตเก็บของลงก่อน โอเค
ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะติด ลังฝั่งนี้นะคะ
เราจะติดลังฝั่งนี้
ติดลงไป
โดยใช้
โดยใช้แล็กซีนค่ะ ติด ตรงขอบฝั่งนี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งค่ะ
ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เราจะใช้แล็กซีนติดนะ วัสดุอุปกรณ์นะคะก็จะมีลัง มีแล็กซีนติดได้ไหมคะคุณครู มีลัง มีแล็กซีน มี สีนะคะ แล้วก็มีกระดาษ double A นะ แล้วก็มีกาว มีเมจิกหรือว่าดินสอนะคะ แล้วก็มี คัตเตอร์หรือว่ากรรไกรที่ใช้กรีดกล่องนะคะ ตอนนี้เรากำลังติดแล็กซีนนะคะ ติดตรงนี้นะคะ ติดข้างหน้ารถ เราจะทำเป็นหน้ารถค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามาไว้ใกล้ๆแบบนี้ จะได้เห็นชัดๆนะคะ คุณครูนุ่มนิ่มมาติดตรงนี้ค่ะ เราจะติดแบบนี้เลย แล้วเราก็จะใช้กรรไกรตัดแล็กซีนค่ะ โอเค นี่ค่ะของเรา เสร็จแล้วนะคะ ด้านหน้ารถจะเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำยังไงต่อคะ
เราจะใช้ดินสอค่ะ เจาะรูด้านข้างกล่องค่ะ
ใช้ดินสอเจาะนะคะเจาะยังไงคะคุณครูนุ่มนิ่มมาข้างหน้าเชิญข้างหน้าค่ะ ตรงนี้ เราจะใช้ดินสอเจาะข้างๆเลย เจาะแบบนี้นะคะ
เข้าไปนะคะ
ด้านข้างเราจะเจาะ2รูค่ะ ด้านข้างของรถนะ เราจะเจาะ2รูนี้ แล้วก็ เจาะอีกค่ะ โอเค จะได้ทั้งหมด4รูนะคะ 1 2 3 4 ครบ4รูแล้วต่อไปเราจะทำอะไรต่อคะ
2 4 เราจะเอาเชือกมาร้อยในรูค่ะ
เราจะเอาเชือกมาร้อยที่รูร้อยไปเลย
แล้วก็มัดปมด้านในนะคะ
ค่ะ
ค่ะ พอร้อยด้านหนึ่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาร้อยอีกด้านหนึ่งค่ะ
โอเคค่ะ
จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมมัดปมนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ
ว้าว นี่นะคะ ด้านในจะเป็นแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ
เป็นปม
ใช่ จะเป็นปมแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ ที่สะพาย1อัน ต่อไปค่ะ
เราจะทำอีกด้านหนึ่งเหมือนกันเลยนะคะ
ทำเป็นปมเหมือนเดิมเลยค่ะ
นี่ค่ะ รถเราของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะ ติดล้อนะคะ ขั้นตอนการทำล้อมีอะไรบ้างคะ นี่ค่ะ ของคุณครูก็เสร็จแล้วนะคะ มีล้อรถ4ล้อ แล้วก็มี
มีตาแล้วก็ปากค่ะ
โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้กรรไกรตัดนะคะ ล้อ ตา แล้วก็ปากของเราเสร็จแล้วค่ะ ต่อไป เราก็จะเอามา ประกอบรถของเรากันค่ะ มาติดเลย โดยใช้กาวนะคะ เราก็จะใช้ ล้อนะคะ ติดตรงข้างๆ ตรงนี้เลยค่ะ ติดตรงไปเลย ล้อเราจะติดข้างๆนะคะ ทั้งสองฝั่ง นี่ฝั่งนี้ได้แล้ว เหลืออีกฝั่งหนึ่งค่ะ เราก็จะติดลงไปค่ะ ติดไปทั้งหมด 4 ล้อนะคะ ต่อไปเราจะมาติด หน้ารถกันค่ะ ติดตาไปก่อน ติดตา แล้วก็ ติดตาค่ะ แล้วก็ติดปาก โอเค ติดปากไปเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ รถของเรา จะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างหน้า ด้านข้าง ด้านในนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ ไหนเรา ลองใส่ดูสิคะ อึ๊บ ได้แล้วรถของเรานะคะ นี่ จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ข้างก็จะเป็นล้อรถ ด้านหน้าก็จะมีตารถ ตรงนี้นะคะจะเป็นด้านหน้า นี่เราก็จะ ขับรถ มาเลย ขับรถไปแบบนี้นะคะ รถคันนี้นะคะ วันนี้อย่าเพิ่งพังนะลูก เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะใช้ในการแสดงบทบาทสมมุติกันค่ะ เราจะขับรถไป ขับรถมาจอดที่เดิม นี่ค่ะ โอเคค่ะ รถของเรานะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆเก็บไว้ก่อนนะ ไว้พรุ่งนี้เราจะมาแสดงบทบาทสมมติโดยใช้รถคันนี้กันค่ะ เราเก็บไว้ก่อนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ การเล่นของเล่นของเราจะต้องใช้ความระมัดระวังในการเล่นนะคะ ไม่วิ่ง แล้วก็เวลาเล่นของเล่นเราก็จะต้องเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย สำหรับวันนี้เราก็จะต้องไปทำอะไรต่อนะ ทำอะไรต่อคะ
เราจะมาทำกิจกรรมสร้างสรรค์กันค่ะ
เราจะไปทำกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ก็คือ อะไรเอ่ย จรวดของเรานั่นเองค่ะ ให้เด็กๆไปทำกิจกรรมสร้างสรรค์กันเลยค่ะ